พามาดูงานนี้ครับ Millennium Auto Unlimited Luck เป็นงาน Exclusive Car Day นะครับ ก็คือง่ายๆว่าเอารถผู้บริหารไมล์น้อย น้อยขนาดไหนเดี๋ยวผมพาไปดู เอาเป็นว่าน้อยมากๆจริงๆ มาลดราคาแบบพิเศษสุดๆนะครับ มามีอะไรคันไหนน่าสนใจบ้าง ตามผมไปดูกันครับ ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยไฮไลท์คือคันนี้ซึ่งมีคนดูกันอยู่เยอะมากๆ นี่คือรถที่ลดเยอะที่สุดและข้อเสนอพิเศษที่สุดจริงๆ ตัวนี้คือ i5 ครับ ตัว e-drive 40 จากราคาเต็มนะ4ล้าน8นะ 4.8 ล้าน 4.189 ล้าน ราคาคันนี้มีคันเดียวนะ เหลือ 2,749,000 บาท นี่ ราคาพิเศษตัวนี้ i5 นะ ลดไป 2 ล้านนิดๆนะครับสำหรับ รถยนต์ไฟฟ้า โอ้โห2ล้าน7อ่ะ ง่ายๆว่า2ล้าน7ราคาเนี่ย ราคาที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะ ย้ำตรงนี้ คุยได้ คุยได้อีก ซื้อจริงเนี่ยคุยได้อีกเลยนะครับ สภาพเป็นยังไงบ้าง ก็เหมือนรถใหม่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตคือคนนะเขาดูกันเยอะ ไม่วิ่งเท่าไหร่ อย่างคันนี้ วิ่งมา 3,766 กิโลเมตรครับ แค่ 3,700 3,700 นี่วิ่งไปไหน วิ่งแค่ไปกับเชียงใหม่ 2 รอบเท่านั้นนะครับ ง่ายๆเนี่ย แค่นี้ 3,700 ก็กินเหมือนรถใหม่ แต่ประหยัดกว่าการซื้อรถป้ายแดงไป 2 ล้านบาทนะครับ โดยคันนี้ BSI อาจจะ ไม่ถึง 5 ปีนะครับ เพราะว่ามันเดินไปแล้ว BSI มันเดินแล้ว เนี่ยฮะ คันนี้คือคันที่น่าสนใจที่สุดแล้วสำหรับผมนะ มีคันเดียวราคา2ล้าน7ยังมีอีก1คัน i5 เหมือนกันนะครับ แต่ราคาจะอยู่ที่ 3 ล้านนะครับแพงกว่ากันขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ถ้าสนใจคันจริงย้ำตรงนี้มาดูกันได้ที่งานนี้ครับ จัดอยู่ที่ M Sphere นะ ไม่ใช่ M Sphere M Quartier นะครับ อันเนี้ยเพิ่งเปิดงานวันแรกวันที่ 18 งานจะมีถึงวันที่ 22 กรกฎาคม 22 กุมภาพันธ์นี้ โอ้ยมัวซั่วไปหมดเลย คันนี้น่าสนใจที่สุดแล้วครับ i5 ถูกไป 2 ล้านบาท อ่ะ อีกหนึ่งคัน นี่ก็มีเยอะ คันนี้มีเยอะ คนดูเยอะเหมือนกันนะครับ คันนี้คือ BMW X1 นะครับ นี่ X1 เนี่ยมีให้เลือก 20 กว่าคันเลย บอกอย่างนี้ ราคาเนี่ยมีอยู่ 2 ราคาหลักๆ ก็คือ 1,990,000 บาทกับ 2,90,000 บาท และถูกที่สุดคือ 199 ก็คือง่ายๆว่าถูกไปประมาณ 300,000 เกือบ 300,000 นะครับ 200,000 ถึง 300,000 บาทนะ สำหรับเจ้าตัว BMW X1 ไม่วิ่งเท่าไหร่ ย้ำตรงนี้นะ นี่เป็นรถมือสองนะ เป็นรถมือสองที่ Warranty เดินแล้ว BSI เดินแล้วนะครับ ถ้ารถที่ราคาประมาณ2,900,000เนี่ย BSI เนี่ยน่าจะเดินอยู่ที่เดือนเดียว คืออาจจะประมาณมกราธันวาอะไรประมาณนี้ ส่วนรถที่ราคา1.99 ล้านเนี่ย BSI จะเดินไปประมาณ 6 เดือนนะครับ อยู่ประมาณกันยาตุลาอ่ะไมล์น้อยขนาดไหน เห็นตัวเลขกันนะ ต้องให้ผมพูดไหม0020 ไมล์วิ่งมา 20 กิโลเมตรนะครับ นี่นะ เห็นตัวเลขกันจะชัดว่าไมล์วิ่งแค่นี้เท่านั้น คงไม่ต้องบอกนะว่าต่างจากรถใหม่ป้ายแดงแค่ไหนนะครับสำหรับ รถนี้ของ X1 ที่จัดอยู่โดย Millennium Auto นะครับ มีประมาณ 20 กว่าคันนะครับสำหรับ X1 สภาพเนี้ยไมล์วิ่งประมาณเนี้ย นะครับอ่ะ อันนี้ใบให้แล้วนะครับ X1 นี่อีกหนึ่งคันนี่1.99 ล้านนะ ตัวนี้ เป็นตัว M Sport จาก2ล้าน7เหลือ1.99 ล้านนะครับ ก็มาดูกันได้ ถูกไป 700,000 กว่าบาท ไมล์วิ่งเท่าไหร่ อ่ะ ให้ดู คันนี้ไมล์วิ่งมา 6,000 นะครับ นี่นะ 6,258 แหม่ ตอนนี้เลขไม่ชัด เลขไม่ชัด อ่ะนี่ฮะ BSI ก็เดินมาแล้วประมาณ 6 เดือนนะครับ แต่ละคันเนี่ย ทุกคัน BSI เดินแล้ว รวมถึงคันเมื่อกี้ที่วิ่ง 20 กิโลเมตร ก็ BSI เดินแล้วนะครับ แต่สภาพรถอย่างที่คุณเห็นครับ ไม่ต่างจากรถใหม่ป้ายแดง ซีรีส์ 3 มีมาด้วยครับ 330e M Sport ตัวนี้เป็น LCI แล้วนะครับ จาก3ล้าน1เหลือ2ล้าน5 2549 นะครับ ซีรีส์ 3 เหมือนกันทุกคัน BSI เดินแล้ว Warranty เดินแล้ว แต่สภาพ เดี๋ยวจะให้ดูเลขไมล์นะครับ นี่ เนี่ย สภาพไม่ต่างจากป้ายแดงเลย คุณดู เห็นไหมจอเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะ อ่ะ ก็บอกให้อย่างนี้แล้วกันนะ คือรถเนี่ยแทบไม่ต้องดูสภาพว่ามันต่างจากป้ายแดงแค่ไหน เนาะผมใบให้แบบนี้แล้วกันนะครับ ขึ้นอยู่กับ ตัวรถเองแต่ย้ำตรงนี้ warranty เดินแล้ว ไมล์ อาจจะไม่เดินนะครับ แต่ว่า BSI ก็เดินด้วยเช่นเดียวกันนะครับ warranty BSI เดินแต่เลขไมล์ไม่เดินนะครับ นี่อันนี้เหลือ2ล้าน5ตัวนี้เป็นดีเซล 320D M Sport ก็ถูกไปประมาณ 400,000 ย้ำอีกทีมาคุยกันได้นะ กับราคาพวกนี้ X3 ครับ ตัว xDrive 30e M Sport จาก 4 ล้านกับ 29,000 เหลือ 299 นะครับ สภาพก็ไม่ต่างจากป้ายแดงหรอก ให้ดู เดี๋ยวจะหาว่าโม้หายไปประมาณล้านหนึ่งเนี่ย ไมล์วิ่งเท่าไหร่ ดู จ้าเอ๋ นี่เห็นไหมเห็นเลขไมล์กันเนาะเห็นกันเนาะ22 กิโลเมตร สภาพเนี่ย คุณดูเบาะ ดูสภาพ นะ เหมือนป้ายแดงนะครับ แต่เป็นรถมือสองนะครับ ย้ำตรงนี้รถมือสองเพราะว่ามันถูก จำหน่ายแล้วนะครับ แล้วก็ warranty เดินแล้ว BSI เดินแล้วนะครับนี่จากราคาเต็ม 4 ล้านนะ BSI เนี่ยก็ BSI 5 ปีนะครับ แต่จะเดินไป 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนหรือ 6 เดือน แล้วแต่รุ่นแล้วแต่คันนะครับ ให้มาเช็คกันดู มาคุยกับเซลล์ดู เพราะแต่ละคันเนี่ยไมล์เดินไม่เท่ากัน BSI เดินไม่เท่ากันนะครับ แต่อยู่ในระหว่างนี้อยู่ในระหว่าง 1 ถึง 6 เดือนนะครับสำหรับ warranty และ BSI ที่เดินไป เลขไมล์อย่างคันนี้เห็นนะ 22 กิโลเมตรนะครับ ซีรีส์2มีไหมนี่ให้เห็นตรงนี้ 220 Gran Coupe ก็ราคา 199 เหมือนกันนะครับ ถูกไปประมาณ 300,000 กว่าบาทนะ อ่ะ ไมล์วิ่งเท่าไหร่ซีรีส์2 Gran Coupe นี่ผมชอบนะ มันเป็นกระจก ไร้กรอบ มันให้ความรู้สึกที่เป็นสปอร์ตแบบเต็มๆ ดูเบาะก็น่าจะรู้นะว่าไมล์ วิ่งสักเท่าไหร่ จ๊ะเอ๋ให้ดูนะ อ่ะ เห็นเลขไมล์กันเนาะ เห็นนะ 69 กิโลเมตร วิ่งไปไหน ก็วิ่งเข้าออกโชว์รูมอะไรประมาณนี้นะครับ 69 กิโลเมตร นี่นะ ถูกไป 400,000นะ นี่ครับ สภาพนี่คือ ไม่ต่างจากป้ายแดง แล้ว มีกี่คัน ตัวนี้ก็มีประมาณ 20 กว่าคันนะครับสำหรับเจ้าตัว 220 Gran Coupe นะ ไปเดินดูอันนี้สาย รถ Entry Level มาดูรถระดับผู้บริหารกันบ้าง ซีรีส์5นี่ครับ 530e M Sport 4 ล้าน 1เหลือ3 ล้าน 3นะครับ ถูกไป เกือบเกือบ8 แสน คันนี้ไมล์วิ่งเท่าไหร่ ซีรีส์5ถูกไปประมาณ8 แสนนะ ไมล์วิ่งไป โอ้ เยอะมากเลยครับ 271 กิโลเมตรนะครับ BSI เดินแล้ว ย้ำตรงนี้ เบาะไร้ซึ่งรอยย่นรอยยับ ทุกอย่าง เหมือนป้ายแดงครับ ไมล์วิ่งแค่ 200 กว่าโลก็คิดง่ายๆ ไปกลับกรุงเทพสระบุรีแค่นั้นครับสำหรับคันนี้ อีกหนึ่งคันครับซีรีส์7จาก7ล้าน6ถ้ารวมแพ็กเกจด้วย จะไปอยู่ประมาณ8ล้าน1ลงมาเหลือ5ล้าน3ครับสำหรับ 760e คันนี้แรงมากๆ เป็นรถ Plug-in Hybrid ครับ ถูกไป2ล้าน7โดยประมาณนะครับ หมูเปิด คันนี้วิ่งไปเท่าไหร่ครับ 4,036 กิโลเมตรครับ สภาพ อ่ะ 4,000 กว่าโล ก็สภาพผู้บริหารใช้ประมาณนี้ถูกไป 3 เกือบเกือบ3 ล้านอ่ะ นะ คันนี้ถูกไปเกือบเกือบ3 ล้าน ก็มาดูคันจริงกันได้มาต่อรองราคากันได้นะครับ และอีกหนึ่งคันที่มาโชว์เป็นไฮไลท์ คันนี้คือ 740D เป็นตัวดีเซลนะครับ ดีเซลคันนี้ก็ราคาเต็มอยู่ประมาณ 7 ล้าน รวม DSI แล้ว 7 ล้านนิดๆ ราคาพิเศษในงานนี้ 4999 ก็คือ 5 ล้านได้ทอน 1,000 นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะ ไมล์วิ่งเท่าไหร่ อ่ะ ให้ดู ตรงนี้ สภาพ อ่ะ สภาพก็สู้คัน 5 ล้านไม่ได้ คัน 5 ล้าน 3 ไม่ได้ คัน 5 ล้าน 3 สภาพดีกว่า ตัว 760 ตัวนี้เบาะอันนี้เบาะดีเซลเบาะนิ่ม แต่มันรู้สึกว่าแหมผ่านการใช้งานมาเท่าไหร่อ๋อผ่านมา 9,000 โลนะครับนี่นะ 9,000 กิโลเมตร อ่ะ ก็ย่อหย่อนกันไปตามราคานะครับ มาลองต่อรองกันดูได้นะครับสำหรับราคาคันนี้ได้สีขาวนะ ต้องแล้วแต่คนชอบนี่ครับ ก็รถทั้งหมดในงานนี้มีอยู่ประมาณ 200 กว่าคันนะครับ นี่ตารางเขาอยู่อย่างนี้ 200 กว่าคันนะ ไม่น้อยนะ แต่ที่มาโชว์เนี่ยคือด้วยพื้นที่จำกัดเขาโชว์ได้แค่นิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูคันจริงมาต่อรองราคากันได้ อีกหนึ่งรุ่น X5 ก็มาครับ จาก4ล้าน9 499 5 ล้านอ่ะ เหลือ 3899 เหลือ3ล้าน9โดยประมาณก็หายไปล้านกว่าบาทนะครับสำหรับ X5 mini ก็มีมาโชว์นะ เป็น mini Next เป็นมือสองของ mini นะครับ นี่มีมาจัดแสดงอยู่ประมาณ 3 คันนะครับ ให้ดู อ่ะ ก็มาต่อรองราคากันได้ และถ้าชอบมอเตอร์ไซค์ก็มีด้วยเช่นเดียวกันเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ BMW Motorrad นะครับ คันนี้ c400 GT 400,000 กว่าบาทครับ นี่ก็มาดูกันได้ในงานนี้ แล้วก็บอกอีกครั้งหนึ่งนอกเหนือจากราคาพิเศษที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยเขายังมีส่วนของแคมเปญพิเศษครับ แคมเปญพิเศษคือดอกเบี้ย 1.79%ได้ฟรี warranty ไม่ใช่ warranty ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งก็คือ insurance ประกันภัยชั้นหนึ่งฟรี 1 ปีนะครับ และลุ้นโชคก็คือเดี๋ยวไปจับฉลากเอา ได้ส่วนลดสูงสุดคือ 30,000 บาทนะครับ และถ้านำรถมา trade in ก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก 23,000 บาทจากราคาที่เขารับซื้อนะครับ งานนี้ก็ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 22 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับย้ำกันอีกทีอยู่ที่ M Quartier ก็มาดูมาชมรถกันได้นะครับ รถไม่ได้มีแค่นี้นะคันจริงเดี๋ยวเขามีเอาไปจอดอยู่ในส่วนของลานจอดรถด้านล่างอีก เป็นร้อยคันนะครับ ก็มาดูกันได้ส่วนคันที่เป็นไฮไลท์ทั้งหมดอ่ะจะอยู่ในโซนตรง M Quartier ตรงกลางตรงนี้ก็มาดูมาคุยกันได้กับบรรดาเซลล์ต่างๆพวกนี้ครับ ก็ราคาย้ำตรงนี้นะ ราคามา ต่อรองกันได้นะครับ นี่เป็นรถมือสองนะ แต่ไมล์ที่คุณเห็นเมื่อกี้ก็อย่างที่เห็นครับ แต่นี่ที่ผมบอกครับ ลุ้นอั่งเปา ส่วนลดสูงสุด 30,000 บาทในซองเนี่ย อาจจะมี 3,000 5,000 10,000 20,000 แต่เยอะสุดคือ 30,000 ซองไหน อันนี้ต้องมาจับกันเองนะ เอออ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็อย่าลืมมาดูกันได้สำหรับงาน BMW Unlimited Luck ของ Millennium Auto ครับ ย้ำตรงนี้คันนี้ น่าสนใจ แต่คันที่น่าสนใจที่สุดครับ ใช่ครับ i5 คันแรกที่ผมโชว์ให้ดูครับ สวัสดีครับ